สวนก่อน
เอาแน่มึงใครวะ
สวนพี่สวน พันแตกไอ้สัตว์
เหลือหนึ่งคิว
ก็มาอยู่กับ วอซี INPORT นะครับ INPORT เนี่ยจะมีโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับ ผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะว่าจะไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เริ่มต้นที่เซตห้าสิบนะครับ ไปจนถึงเซตห้าร้อยเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวร้อยสิบเนาะ ในโปรโมชั่นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟาร์มนะครับ สายฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีง่ายยากแล้วก็ เอ็ม วี พี นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวเช่านะครับ ใครที่แบบงบไม่พอนะครับ ก็เช่าตัวเอานะครับ ห้าสิบบาทได้หนึ่งวัน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็น เอ่อเซตพันนะครับ เติมสะสมนะครับ ก็เอ่อที่ผมยิงแตกในไฮไลท์นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งจะเป็นกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ สามกลุ่มนะครับ ได้เป็นตัวละครเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันดีกว่าปะผมไปเก็บก่อนนะ เอ็ม วี พี นี่ของดีนะครับ เป็นฟาร์ม damage พันห้าเก้าสิบ
อ่าพี่นะอาพี่ตุ๊ด
เอ้า มาถึงอาสุดเลย นี่มาใส่กูรู้ว่าเป็นไงผมขอดูโปรโมชั่นก่อนนะครับ โปรโมชั่นเนี่ย น่าจะเป็น เอ้าเขาไม่ได้ให้มาหรอวะ สามร้อยเก่า ไม่น่ามีนะครับ
ว้ายแต่กูหลอกว้าย
เออ เดี๋ยวเซตฟาร์มนะครับ
ที่ไปแล้วได้เจอวันไปยังโคตร
ไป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 
อืม
วันนี้มาช่วยพี่ปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้สุดสวย
ปาร์ตี้
เสียงโคตรดีนะ
ครับ
อะไรนะ
เสียงโคตรหล่อ
มาเดียเป็น
ไอ้ปืนพังเนี่ย
คือจะเป็นอัศวินใช่ปะ สาม
เอามันพี่ ผมพี่แรงมาก
ไม่มีท้าทายกับมีด
ว่าแต่มันปั๊มยาแค่ เอ่อ สี่วิป่ะ แบบนี้ ปั๊มแป๊บเดียวนะครับ อุ้ยติด โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
หมดแล้วเฮียของหมด มันเหล่าแต่มีดกันนะเฮีย
โอ้โห นี่มันตี้แห่งความบรรลัย
มันเหล่าแต่มีดกัน
เราช่วยกระดูกนะครับ กระดูกผมช่วยกระดูก อย่ายิงกู กระดูกผมช่วยกระดูก แตก
แบงแบงเลยแบงหลังมา
ขอปืนหน่อยดิ
โอ้โหโดเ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 ด
เนาะนี่ปืนปืน
เด
<laughs> โดแต
เหล่าแบบนี้ต้องเหล่า
ก นะครับ เมื่อกี้แอดมินบอกว่าตัวผมเนี่ย มัน
รอแป๊บ
ตัวเมื่อกี้เขาปรับผิดนะครับ มาเราช่วยพี่ปาร์ตี้หน่อยนะ โอ้โห พี่ พี่ขนาดนี้
เอ้า เกี่ยวล่วงได้ไง
อุ้ย เขาบอกว่าตัวเช่าเนี่ยปรับผิด ไม่รู้ว่า โอ้โหตัวถึกกว่าเยอะเลยนี่หว่า
เดี๋ยวดี มึงลองโดนมันฟันตายแล้ว
โอ้โหถึกกว่าเยอะเลย มันปั๊มยาได้ชิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อน มึงฟันไม่โดนเหรอ
เฮ้ยกูฟันทุกเม็ดเลย
มาดิ
เออ
เฮียเพื่อนไอ้เนมาฟันโดนป่าวะไม่กูแลกเลือดให้
เออ
ครับ
ฟัน
เลย
ไอ้เนมามึงฟันโดนไหมวะเมื่อกี้
โดนดิ โดนเพื่อนไหนเฮีย
ที่วัดวัดสุดจัดเลยเมื่อกี้
ครับ
ฟันโดนแต่เพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แตกเพื่อนอะ
ถอยเลตายอีกแล้วเอ้า คืออะไรที่ที่เปิดก๊อต
ไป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  โอ้โห เพื่อนไปทำอะไรกันหมดวะตรงนั้นอะ
คืออะไรที่นี่เปิดก๊อตโอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวฟันไม่เข้า
เออไอ้เหี้ย
เลือดเลยที่สามกูฟันมึงฟันกับมึงสองหนึ่งไอ้สัตว์
ยิงเข้าไปไหนที่ตัวเนี้ย
กูเป็นแบบมึงอะ
เลือดที่สามเนี่ยวะไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่
ไอ้มึงเช็คดิ
กูฟันวัดสุดสองหนึ่ง
อุ้ยเจ็บมาหน้า
กูไม่ตายกูตายแทน
เออกูว่าตายแทนมัน ไม่ตายแทนไม่ก็กด
ไม่ไม่ต้องถามไอ้เนมาเนมามันฟันโดนไหมวะ
คนไหนพี่เนวะ
เออไม่รู้นะ
มันมันมีรอบที่สองอ่ะมันไม่ควรมีนะไม่เอาจริงๆอ่ะ
จริงกูแลกเลือดแบบติดตีนอ่ะ
มาดิ ตายนะ บอกเลย
มึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิอย่างเกรียน
ผมมีทางรอดอะ มาดิ มาสุดเลย มาสุดเลยสัตว์
เอาดิเลยมึงเอาดิเอาเลยกูตายอ่ะ
มาสุดเลยเพื่อน
ตายไม่ตาย
ไหว เลกูจะตายว่ะโดดโดดเลย เลโดด
อืมเลย
มาดิ วัดเลย วัดเลยหนุ่ม
มึงได้แล้วมั้งกูไม่ได้เก็บที่อะไรเลย
เออกูได้มาสองตัว
วัดเลยหนุ่ม วัดเลย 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 โอ้โห เพิ่งปั๊มยาเองเหรอวะ มาดิ ไอสัตว์วัดเลย
เลกูมา
ปืนเถอะเพื่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเรียกพวกว่ะ ใจนี่ว่ะ
โอ้ยเฮียเลยมันรู้กู
เอาฟันกันเองทำไมนั่นน่ะ
เล็ดโดด
โอ้โหในห้องเพียบเลยรอเฮียอะไรครับไปเลย
ครับ
เหล่าไม่เหล่าไม่เหล่า
หัวทุกดอกอย่างเงี้ยตาย
เอาดิ
กูบอกเลย
หลัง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 นี่เอาดิ เอาตัวนี้เอาอาชนะ เอ็กซ์ ทู เอ้ย เอ็กซ์ ซี เอ้ย
ครับ
บี สามไปเลย สงสัยอยากโดน วี ที
มาดิ
จะเจอเลยบีแกน นักเล่นเกมแห่งประเทศไทย
คุณเล่นนะคุณเล่น
กูพูดจริงเลยบีแกน
ปวดยิ้วว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอตัวขาวเนี่ยแม่งยังถึกเลยเนี่ย เอาดิปาร์ตี้เนี่ยเอาดิลุมเตอร์
โหแต่มันอ่ะ มัน มันจัดเลย ผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดนะครับ
เจอนี่
ขอโทษทีนะ ที่มันมันอ่ะ มันมันมากอ่ะ
โดนไหมเนี่ยตายเนี่ยเอาดิ
เกือบตาย
มันมีพวกอัศวินเหรอวะ
แต่ปืนมันยากๆไงไม่รู้ว่ะ
กูไปก่อนละ
เอาแตก
แม่งอัศวิน
มาดิ เฮ้ย
ไอ้มันยืนเก็บของมึงเอาที่เอาทุกตัวที่เลย
ครับ
เอาทุกตัวโอ้ยที่มึงแกไม่เอาไม่เอา
ตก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 เอาใหม่เอาใหม่
ตัวไหนก็ได้ไม่ตูไป
แล้ววิ่งจะหมดด้วยนะครับ
ตาย โอ้ยเล่นเก็บหมดเลยเนี่ย ไม่เห็นตัวเลขอะ
โอ้โหมันนัวมาก แต่ตัวสั่งทำผมถึกถึกกว่าเยอะเลยนะ
เลยกูจะตาย ถอยเถอะถอย
ขวาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาเดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ดาบไม่ดาบ
ไม่ดับ มาดิ ถึงกูจะปวดนิ้วก็เถอะ
โอ้ยที่กูได้แต่ปืน
จะตาย
ไอ้เลกูได้ปืน
ไม่ใช่ยังปวดนิ้วเลยตัดปวดนิ้วจะจัดเลย
เฮ้ยคุณหน้าของก่อนยังเลย
อุ้ยเซตอะไรอีกเนี่ย
อย่าฟันอย่าฟัน
ตายกูบอกเลยไม่รอด
ใช้ปืนอะไรวะเนี่ย
ขอเก็บเลย เอ็ม วี พี นะ
เฮ้ย
ไปนะครับผมต้องซื้อน้ำวิ่งก่อนนะ
เด็กชุบมา
อันนี้จะเป็นพี่นีเหรือมั้งเขาเอาอะไรมาเล่นนะ เซตอะไรวะ เซตพันมั้ง
เอาดิอาชนะเอาละ
มาเลยโดดมาเลย พร้อม
อัศวิน เว้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ดูเควันมากไป
ตายนะกูบอกเลย เฮ้ยเอาตาย
โอ้เซ็ตที่อะไรอ่ะ
ใช่ปะ
ธนู
ต้องวัดแล้วแหละไอ้หนุ่มตัวละครเหมือนกันด้วย
เอาสักตัวเลยปะ
เอาไป
เฮ้ยวัดดิหนุ่มวัดดิ
เฮ้ยอยู่ในห้อง ไปดิไปดิไปดิ
เออกูโดนธนูที่ไหนยิงวะโอ้แรง
เฮ้ยไม่วัดอ่ะ
เอาดิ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 
เกิน
เฮ้ยวัดกี่โมงเนี่ยเพื่อนโอ้ไปดีกว่าอย่างงี้
ธนูธนูอ่ะเฮียมาดิ ธนูก็ธนูอ่ะอ่ะมาดิ
<laughs> วัดกูกี่โมงเนี่ย
วัดสุ่มเหมือนกันอ่ะโอ้ยเฮียมันยืนวัดได้เราอีกแล้วเว้ย
เออไปก็ได้วะ
เฮียตายแทนไป
เฮียร้อน
วัดกี่โมง
เถอะ
โอ้เฮียร้อนเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียนี่สั่งทำตัวนี้ร้อนทำตัวนี้
ครับ
ดิสัตว์วัดเหรอวัดเหรอเดี๋ยวแม่มึงวัดเหรอ
โอ้ยตาย
วัดเหรอ รอบนี้ไม่ใช่เนมาวันนี้มากับเลมาดิ
แตก
มากับเลไม่ต้องกลัว ไอเนมาพาแต่เพื่อน มาดิสามหนึ่งมึงกระโดดมาดิเพื่อน
เฮ้ยเก็บหมดกูเก็บหมด <laughs> กูเก็บหมดของกูไอ้สัตว์
แต่กูโดดตกเพื่อน
มันไม่ตายไปเอาจริงๆนะ
ไอ้กูเล่นเลื่อนให้แม่ง
เก็บของก่อนอย่างเงี้ย
เอามันไม่หนึ่ง
เฮ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่มันถึกกว่ารอบที่แล้วปะ
ธนูโคตรแรงเลยอย่ายุ่งกับ
รู้สึก
ดิฟันดิฟันดิ
มัน
มาแล้วเพื่อน
หรือมันเปลี่ยน feel มาเลยดูถึกวะ
เอาดิ
หมุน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 
ปืนมันค่อนข้าง
มึงจะหมุน
หมุนหมุน
กระจายนะครับ
ทำเหี้ยอะไรอ่ะมันก็ฟันปกติดิ
ใช่ปะ เอาไอ้เหี้ยกระจายก็บ้าแล้ว
ไอ้แม่ใครแหลมมามึงเอามันดิ
ตรงดิ่งเลยไอสัตว์ตรงเป็นแถวเลยอะ
ใครแหลมมา ตัวดำๆ
เราต้องไปช่วยนะครับ ไปแก้หน่อย
มึงถึกจังวะมึงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันใส่เส้นอะไรวะถึงแท้
เฮ้ยพัน
ฉันหลังฉันสอง
หลังหลังไอ้เละเละหลังเลยเอาดิ
ทำไมผมไม่เห็นมีบ้างอะพันน่ะ
วัดอยู่มาดิ เลกูอยู่ไหนมาช่วยแล้วเลย
อยากได้บ้างอะพันอะ
อาทิตย์ มาดิปาร์ตี้เหรอ โดนเหลาโอ้โห
ครับ
คุณเลยนะ
สวนพี่สวนสวนพี่สวน
เอาดิจะเอาใช่ปะ เก๋าเนี่ยมาดิ
สวนพี่สวนพี่ แตกพี่แตกสวนสวนสวนก่อน
เนี่ยมึงเก๋านะ เก๋าแน่มึงใครวะ
สวนพี่สวน พันแตกไอ้สัตว์
มันเดินยังชิวไว้
เออตัวมันเดินอย่างคิ้วอ่ะ
มาดิกูยิงแตกขึ้นเป็น
ไม่ได้เกียนเลยเลย
ได้อะไรไหมครับสุดหล่อ
ผมได้ผมได้
เฮ้ยเสียงเป็นไรอ่ะอาชนะ
โอ้ยสุดยอดครับ
เย้กูได้แค่หัวว่ะเพื่อนกูได้แค่หัว
ทำไมวะเสียงเป็นอะไรวะ
เสียงมึงแอคอ่ะ
ว่ะ
ขอบคุณครับเฮ้ยก็ธรรมดาก็ต้องมีกันบ้าง
นี่
เฮ้ยพันเจ็ดเอ้า
มาหีแดกน้ำขึ้นใจ
สวยเอามันคือ เอ็ม วี พี นะครับขอโทษทีมันไม่ใช่พันนะครับ
ที่กูไล่
เอาอย่า
ให้
ฟัน
ลุกดิ
กูเล่นเลยประเด็นนะ
พวกมึงนะ
เฮ้ยเหี้ยแม่มึงตายไหมวะ
ให้กูเล่นด้ว
อ้าวมีของมาเลย
ของก่อนเนี่ย
ยกูได้แล้วกูเล่น
เก็บดิเก็บตรงหัวพี่
กูไม่กัก
ขอปืนให้ปาร์ตี้ป่ะเก็บ
มาดิ
ตีดิเอามาตีดิ
เอาปาร์ตี้ดิ
เฮ้ยอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรพี่กู
มันนั้นบอกเบบีวันนี้อะไรนี่ วันนี้เป็นพี่เฉย
เฮ้ย ฮะ แปลกๆนะมึงอะ
เฮียอาชนะหัวควย
ฮะ
มีแต่กู
เฮ้ย
วันนั้นวันนั้นวันนั้นยังบอกเบบี
กว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เชิงเชิง
นี่ไงพูดมากเหรอปากปากเหม็นนะไอ้หนุ่ม
วันนี้อะไรนี่ อาเซนะแม่งนอกใจด้วยว่ะ
อะเอาไม่ใช่ครับอย่าพูดเยอะดูไว้ นี่พี่สาวนะ
ไอ้สัตว์กูประสาทดูมึงทุกคลิปเอง
อ๋อโทษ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 
เออ
ดูไปด้วยกูนั่งกินข้าวไปด้วยนะเว้ย
เอาดิฟันดิฟันดิเลยเอาดิ
อุ้ยเอาดีมี เอฟ ซี ตัวยงอะเดไอคลิปล่าสุดอะไร
แม่ง
ดูไปด้วยชักว่าวไปด้วย
ไหวไหว
เอ้า
ทิกเกอร์ชัวร์กูรู้เลยคนที่ใคร
เฮียลมเจ็ดเลย
ครับ
มาดิโอ้โห
อย่าทำอะไรอย่าทำอะไร โอ้โหอิ่มมาดีอย่างเงี้ย ไอเนี่ยไอ้เหี้ย
แค่กูตัวเปล่ามึงยิงกูไม่ตายนะ
<laughs> เอ้าก็เป็น เอฟ ซี ไม่เหรอไม่ยิงไง บัตรบัตรกันแตกอะ
กูไม่มีของ
<laughs> ใช้บัตรกันแตก
เจออย่างนี้เครียดฟันแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เปิดไพ่ เอ็ม วี พี เฮ้ยเปิดไพ่เอฟซี
กูฟันเด็ก
นะครับ
แล้วมา ไม่มีของเลย
เอา เอาเซตฟาร์มยิงเอ็ม
ฮัลโหลครับเล่นเอ็ม
วีพีแตก
วี พี ได้ไหม
เป็นเลยอะไรนะครับ
เล่น เอ็ม วี พี ได้ไหม
เอ็ม วี พี ก็นี่เล่นอยู่นะ เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี ตองอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เราต้องเปลี่ยนเซตนะครับ
มึงได้แน่
เอา เปลี่ยนเซตให้หน่อยครับพี่เปลี่ยนเซตให้เขาหน่อยพี่
โดนแน่แหละ เอาแม่งดิ
เอาตายไปไรหนุ่ม
เละ มาดิ โอ้ยเลหายไป
ครับ
โอ้ย
เล่นไปไหนวะ
เอาแม่ง
น่าจะหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
เจ็บปะนะ มีใครไหวเนี่ย มาแบบ สี่ประสานอะใครก็บ้างเนี่ย ดี
มึงดูผู้พิทักษ์นะเว้ย
พี่เลยบอกอาชนะเล่นแบบฉลาดให้ดูหน่อยอยากเห็นโอ้โห
ครับ ฮะ
มันฉลาดแบบปะเนี่ย
แล้วพี่ใครเอ็มวีพี แตกวะเอ้า
ฮะฮะไม่มีนะ
ฮะ เอาเหรอ อย่างโง่เลยอะเอ้า
ไหนครับเลคอมเมนต์ตัวไหนครับ
โอ้ย
อะไรครับเอ่อ อยู่หน้าคอมทำไมไม่ไปกุฏิเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยธนูโคตรเลย
เอาปาร์ตี้ก่อน ไม่น่าไหววะ
ไอเลมันบวชอยู่ปะตอนเนี้ย
อุ้ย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 
เอ้ยไม้มึงอย่าดับดิเพื่อน
ยังไม่ดับยังไม่ดับไอ้ทางข้ามความยาโดนแบบจิ้มเสื้อนะอีงงไหมโอ้ยร้อนไม่ร้อน
มัน
อุ้ยยังไม่โดน
มันเปลี่ยนเซตมันก็ไม่ไหวไปเอาจริงๆปะมาดิ มาดิ
จริง
โอ้มาดิ
เอาที่เราดิ
สามโถโอ้โหสี่ตัวโอ้โห
สามสี่ตัวเลยมาแล้ว มาดิรอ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 
เฮ้ยไหนบอก เอฟ ซี กูว่ายิงกูเป็นขี้เลย
โอ้โหเรมตาย
มึงยิงกูเป็นขี้ไอ้หนุ่ม มึงต้องโดนเหมือนกัน วัดไหม วัดไหม
ต้องหาแม่
เอ้า
เฮ้ยวันนี้วันนี้
เฮ้ยเกือบตาย
มาดิ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไม่ปืนม่วงมาคุณไม่
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
มาดิอย่าหลุดนะ
สู้เลย
ไม่หลุดไม่หลุด
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
อุ้ยโหมันมามันมาเต็มเลย
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
โอ้ยเหี้ยปืนม่วงโคตรแรงสวย
กูไม่ได้ทิ้งนะ แต่มันไม่เห็นกูเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
ปืนอะไรมาหน้าข้างบนอะ วัดหน่อยดิเพื่อนโอ้โหโดดอย่างไวเลย สัตว์แม่งกะมาโดดอยู่แนวนี่ว่า
มาดิหาสุนัขมาไหนสุนัขมาดิ
กูมึงมึงจะไปถามหาอาร์เซนอลเลยเฮียกูเจอแต่ลีโอลีโอเฮียอะไรเนี่ย
มาเด็กข้างหลังเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยโอ้โหเหี้ยทีมงานกูเร็วจัด เอาวัดไปเลยวัดไปเลยวัดไป
กูไม่เจอแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยกูเจอแต่ลีโออะไรเนี่ย ปืนแม่งโง่แต่ไกลเลย
เฮ้ยจะทำพี่ ไอ้หนุ่มนี่เหรอ
เหี้ย มันไล่กู โอ้โห
พอวัดไหมล่ะ
งูแล้ว
โอ้โห
ครับ
เนี่ยไปไหนก็เจอแต่มันเว้ยเป็นไรวะ
ไปไหนก็เจอแต่มัน
ตายรอด
เดี๋ยวกูมาช่วยมึงละเพื่อนมาเด็ก
วันที่ผ่านเลยอินพอร์ตซี
เฮ้ย
แนววัดนี่คืออะไรวะ
มาตีนกูเหรอ ไอ้กูยิงเฉยๆเลยยิงกู
โอ้โหอาดิโดนโอ้
โอ้ยเหี้ยมึงเรียกพวกมาทำไมวะ
ยิงดิเลย มาดิ
โอ้ยทีมงานไปเกิน
นี่เจอกู
ไอ้แม่มันเปิดแท็บชื่อหรือเปล่าวะมันเห็นเป็นชื่อเลยเว้ย
ออมดำใช่ป่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้ฉลาดนี่ว่าไอเนน
พอ
เอ้า
ไอเรียนรอ
พอดำจัง
ที่ทน
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยมันถึกจังอะ ตัวละครที่อะไรอ๋อตัวละครเหมือนกูนี่ว่า
ที่อาซีนะมาของจะไม่เกลือหรอครับโอ้โห
เอ้า เฮ้ยเลได้ยินเสียงผมปะเนี่ย
แตกไอ้เหี้ยกูอยู่ห้องแตกแล้วในห้องเนี้ย
เลได้ยินเสียงปะ
เลม
เล
อยากไปพึ่งแซวเขาไอ้เนี่ย
อะไรอะไรครับ
เอ้าเสียงผมไม่ได้ยินเหรอวะทุก
ตอนนี้ ไม่ได้ร้องหรอก
ด้วยรุ่นนี้ รุ่นนี้ออกตี้เลย
แต่ก็สู้ไม่ได้จริงใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เออ
ไหมไหมความจริงไหม
เดี๋ยวเราจะเจอรุ่นใหญ่นะครับ
ขอหัวหน่อยดิไม่มีหัว
แต่ก็ไหว เราคงต้องเล่น เอ็ม วี พีเหมือนเขานะ
ไม่ต้องหัวไหม
เอาดิเพื่อน
กาล่าเลยพี่เน ใช่พี่เนปะวะหรือว่าอีกคนคือพี่พี่แกวะ
ตายรอบนี้กูไปแค่นั้นแหละ
ครับ ความลั่นนะ
กูต้องได้ถือธนูกูได้กิน
ครับ
ไอ้มันล่อซื้อที่มันยิงกันเองเฉย
เฮ้ยมันไม่ยิงวะ เฮ้ยมันยิงไม่ตายวะ
โอ้มันยิงกันเองเฉยมันล่อซื้อไหม
ไม่ได้ล่อไม่ล่อออกเขาออกตี้แล้ว
เพื่อนกูแตกเพื่อนกูแตกไอ้เหี้ยแตก
เออ เอาเลยเอาเลยนัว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 
ไม่ตายปะ
โอ้เซ็ตก็ไม่เก็บหนูเก็บเองก็ได้ ไอ้เลเลกูได้ของเลยเพื่อน
เอามาเอา
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนกูได้ของ
ยังอยู่ ยังอยู่วันนี้กูต้องฆ่าอาสุนะให้ได้ไม่งั้นกูไม่ไป
อ่ะกูให้กูเอาปืนให้ มึงเล่นเอ็มจีอะไรก็ไม่รู้นี่
ยังอยู่ยังอยู่วันนี้กูต้องฆ่าอาสุนะให้ได้ไม่งั้นกูไม่ไป
เฮ้ยเหี้ยถึงชิบหายเลย
เออมันรำคาญไหมน่ะ
เฮ้ยยิงเขาก่อนดียิงเขาก่อนดีหนุ่ม
มันมันปรับไม่สมดุลเลยเว้ยเฮีย
ใจเย็นดิ
อย่ายิงกู
เปิดวันแรก
โปรโมชั่นเพิ่งเปลี่ยนวันนี้
อย่ายิงกู <laughs>
เออมันมันเป็นไหม
ไอเด็กเวรไม่ยิงกูไอสัตว์เลย
ครับปรับเฮ้ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพันนะครับ งั้นไม่ไหว
น้องมาร์ค
ยิงไม่เข้าเลย
มาครับ
คนไหนคือน้องมาร์คน้องมาร์คเซ็ตหมดยังอ่ะ
แกไม่เอาแต่กูเลยไอ้เหี้ยเลย
น้องมาหมดแล้ว
น้องมาร์ค
เอามาเอามา
อืมไอเตอร์
ไม่เพื่อน
ไป
ไม่ยังไง
เรามีเราเล่นเท่าที่มีนะครับ
เอาชนะเอาจริงอ่ะ
คู่ปรับเลยคนคนนี้
มันไม่มีหัวดิ
แต่กูจะไปดูนะผมกู
โดนชุดเดียวตายแน่นอนนะครับพี่เนเขายิงแต่
พันก็แตกแล้วไอ้เหี้ย
ลงคลิปนะ
หัวด้วย
งอมหวาสนะยิงกู
อาร์ตนี่ทั้งหล่อทั้งเก่งจริงๆ
อย่างนั้นหมดเนี่ย
อุ้ยชมเกินไป
โอ้ ย
เห็นไหมบอกแล้วพี่พี่รักผมอันเนี้ย
ขอบคุณครับ
ฮะ
เดี๋ยวกูแคปให้เมียมันดูแป๊บ
ฮะ
เฮ้ยปาร์ตี้
ฮะ
มายิงกับผมป่ะปาร์ตี้
หยอก
โหลดนายเอาก่อนเราก็จะนิวเยียร์มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิวเยียร์แล้ว
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยดิ
เนมาจูเนียร์
มาดิวะ
มันผมไม่มีหัว ผมไม่มีหัว
คืนสยองคืน
อุ้ยอย่าลุมดิ
เอามาเร็วเร็วเร็วลุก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 
สยอง คืน
เจอหน้าไม้พอทนเจอตัวกระดูกพอเลยอ่ะ
พี่ยังปอเลยยังไม่มีหัว
สวยเพื่อนรู้ไป
ไปแล้วจ้า โอ้โหโดนชุดเดียวมืด
อุ้ยอะไรวะ
ไอ้ของหมดยัง
เซิร์ฟยังแหลกแตกเลย
อยากช่วยอยู่
สวยสวยสวย
หมดแล้ว เหลือสองเซตสุดท้ายอ่ะ
เออโอเคดีละ
มึงรู้ไหมว่ากูอ่ะมีตีนตลอด
มันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ไอ้เว้ย มัน
เอางี้
มันไม่
เราเรามีสามไม่ต้องเล่นปืนหรอกเชื่อกูดิเปลือง
เออ มาดีมาดี
เก็บอย่างเดียวเอา
เขาเอาแต่กู
เอาเซตนี้
แม่งเลย
เพื่อน
เอาอาร์เซนะก่อนเลยอย่างแรกเลย
เอามัน
เอาตัวไหนตัวไหนเควันตัวไหน
อาร์เซนะเลยอาร์เซนะเลย
อุ้ยน้องอาร์ตลงมาเดี๋ยวพี่ช่วย
<laughs>
โอ้โห
โอเคครับพี่โอเคครับ
เฮ้ยเควัน
ไอ้มาไปก่อนเลย
อุ้ยมีคนโดนเนทให้
ไอ้ที่นี่อีกอะกูเจอมันอีกอะชีวิตนี้กูจะเจอแต่มันได้ไงวะไอ้ลีโอเนี่ย
อะไรครับพี่
เออโอ้เก็บของเร็วแล้วมึง
ที่ไหนวะ
เออดูแค่นี้เพื่อน
เอ้า ผมมีหัวผมอยากวัดอยู่นะ เขาไปไหนกันวะ อ๋อเจอแล้ว
หน้าไม้แรงปะ
โคตรโคตร
แรงดิ
เฮ้ยขึ้นมา
พี่ปาร์ตี้ไม่
โอลีโอเขาโหด
พี่ปาร์ตี้ไม่ชมเลยมั้งอะ
เอาคนละคนละตี้อ่ะ
ตัวนิ่มอ่ะตัวนั้นนะ
เอ้า
ก็อาร์ตหล่ออ่ะขอชม
ฮะ
เอ้
อาร์ตก่อน
ยเขาไม่ชมเนนหรอก
อ่ะ
อาอาชนะมันอยู่ไหนวะ
ฮะ
มาดิดิ อาชนะมันอยู่ไหนวะ
มาดิ
อ้าว อยู่ชั้นไหนวะ
อ่ะอ่ะให้หนึ่งหนึ่งเลยเอาเลย
อย่าเลยอย่าพี่ผมไม่มีหัว
เอาเหรอ
มาต้องรุมเท่านั้นเว้ย
เฮ้ยพี่ปาร์ตี้เกินไปพี่ปาร์ตี้เกินไป
ขอฟันเล่หน่อยขอฟันเล่หน่อย
โอ้ดูดิเยี่ยมมืดตึ๊บเลย เขายิงแต่หัวเขาไม่ยิงตัวเลย
มาดิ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 พี่ปาร์ตี้ส่วนดิ
อู้
ช่วยน้องช่วยน้องอาร์ตก่อน
สวยพี่
โอ้ยพี่อาร์ช่วยตัวเองได้เขาโตแล้ว
ฮะ
โอ้ย
แปลกๆนะเนี่ย
ก็เห็นช่วยตัวเองทุกคืนนะพี่อาร์ต
เอามาดิเอามาดิปาร์ตี้ช่วยแล้วเนี่ยผมช่วยแล้ว
เอ้า สวยสวยสวยยิงไปดิยิงไปดิยิงอยู่ยิงอยู่
มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหวชิวไหวชิว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ทำไมกูโดนยิงตลอด
มันเข้าเหรอวะ
มามามาแตกไปแตกเว้ยไอ้สัส
เฮ้ยมันเข้าเหรอวะ
ฮัลโหลเพื่อนนะมายืนตรงเนี้ย
ไอ้นี่มันไม่ยิงเขาอ่ะไอ้นี่มันไม่ยิงเขาอ่ะ
ไปยืนข้างๆพี่ปาร์ตี้ได้ป่ะ
เฮียไก่กอนไอ้ไก่ออนไอ้ไก่ออนไอ้เฮียไก่
ไปยืนข้างๆพี่ปาร์ตี้ได้ป่ะ
โอ้โห
ชาตินี้มันก็ยิงกูไม่ตายอ่ะกูบอกเลย
อุ้ยอ๋อเอาหลุดเลย
เอ้า
แล้วเว้นกูค้างอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ฝันมึง
เฮ้ยเอาชนะ
เฮ้ยมีดมันฟันเขาไม่เข้าเฮ้ย
ได้ไง ฟันอาชนะดิฟันอาชนะดิ
เฮ้ยเขาเอาแต่กู
มันไม่สมดุลเลยนะเว้ยเฮีย
เฮ้ยมึงอย่า <laughs> อย่าเลย เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าซ่อมแรมดีเน้น
ฮะพูดอะไรนะ
รู้ไหมว่ามันไม่มีหัวมันลำบากขนาดไหนอ่ะ
พี่ปาร์ตี้สวัสดีพี่ปาร์ตี้พี่ปาร์ตี้สวัสดี
ของทำไมเราเหลือกันแค่สองคนแล้วเพื่อน
โอ้โห
พี่ปาร์ตี้ข้างหลังสวัสดีสวัสดีพี่ปาร์ตี้ข้างหลัง
ไหวละ
พี่ปาร์ตี้สวัสดีพี่ปาร์ตี้สวัสดี
โอ้โหดูดิเลือดผมหายอ่ะ โอ้ไม่ไหว
มาดิวัดเลยยืนวัดเลยยืนวัดเลยพี่ปาร์ตี้มายืนวัดเลยยืนวัดเลยยืนวัดเลย
ไม่มีหัวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้า
มาดิยืนวัดเลยยืนวัดเลยยืนวัดเลยมาดิมาดิ
วันนี้ก็บ๊ายบาย